ฉันเดินทางมาแสนนาน ตามหาสัตว์ในตำนาน ในป่าลึกดินแดนที่ไม่มีใครเข้าถึงป่า ที่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ฉันเดินทางมาก็นานเหนื่อยในหยุดพัก ทั้งวันเจอแต่สัตว์พื้นพื้น ไม่เจอสัตว์ในตำนาน แล้วฉันก็หันไปทางขวา เจอวัวป่าที่มีสีสันตรงตามตำลาคอละวเก คอละวเก คอละวเก ฉันเจอวัวป่าคอละวเกในป่าเล็ก ฉันจึงถ่ายรูปไว้ เก็บเป็นหลักฐาน ว่าฉันเดินทาง ไปเจอกับวัววิเศษ ฉันทำการกดชัตเตอร์ กดยังไงก็กดไม่ติดสงสัยวัวตัวนี้ต้องมีพลังอะไรคอละวเก คอละวเก ฉันเจอวัวป่าโคโลโวเกในป่า
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับ Signature News ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ครับ หรือว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนั่นเองจ้าปีใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ เตรียมของขวัญนะครับ เตรียมทริปเที่ยวกันหรือยังนะครับ แต่ผมก็ยังจะอยู่กับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันนะครับ มันเป็น มันเป็นวันธรรมดา ไม่มีทริปเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนหรือว่าอะไรเลยอ่ะ เพราะ ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีที่ไปอ่ะเนาะ บางคนก็ออกต่างจังหวัดกันแต่ผมไม่ได้ออกอะครับ น่าจะ น่าจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการไปต่างจังหวัดอะไรเลยสักอย่างเลย นะครับ เพลงน่าจะฮึกเหิมมากเลยนะครับ เมื่อกี้ชื่อเพลงวัวป่าโคโรวาเก้นะครับ <laughs> นะครับผมวงไปส่งกูบคสดูนะครับ ก็วันนี้ข่าวก็มีพอสมควรแล้วก็เป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับที่เราโปรโมทไปแล้วก็คือทีม Element หรือว่า Ember นะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยชี้แจงเกี่ยวกับเงินเดือนนักกีฬาที่เขาให้ไว้ด้วยนะครับ เรื่องเรื่องนี้ส่วนมากตามสังกัดเกมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดเผยกันหรอกครับนะครับ แต่วันนี้มีการเปิดเผยด้วยแต่เรามาดูข่าวอื่นกันก่อนนะครับ ข่าวแรกนะครับ เอ็ม ดี แอล นะครับ ประกาศทีมรับเชิญครับสองทีมแรกแล้วนะครับ เอ็ม ดี แอล คือรายการอะไร คือรายการ Madota ทู League นะครับ ซึ่งเป็นรายการจีนครับ ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับรายการนี้ขณะที่เราทราบผลทีมที่ชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือกแล้วไปสามทีมนะครับกำลังรอให้การคัดเลือกของโซนจีนและอเมริกาเริ่มอยู่นั้นครับมาทีวีนะครับ ได้ประกาศรายชื่อทีมรับเชิญสองทีมแรกครับ โดยเป็นหนึ่งจากยุโรป แล้วก็เป็นหนึ่งทีมจากจีนครับ แล้วก็เป็นทีมที่ไม่ที่ผมไม่ผิดหวังจริงๆ เพราะเป็นทีมที่เชิญเข้ามาเนี่ยสองทีมแรกเนี่ย ผมรู้สึกดีอยู่แล้ว เห็นแล้วรู้สึกดีเลยก็คือ โอ จี กับ วี ซี Gaming ครับ ก็ซึ่งตอนนี้ครับยังเหลือที่ว่างสำหรับทีมรับเชิญอีกสามทีมนะครับ ที่จะต้องเดินทางมาแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะครับ รายชื่อตอนนี้ทีมที่ qualify ผ่านมานะครับ มีสามทีมก็คือ Mineski ครับ ทีม Spirit ที่สุดโหดที่ผมเชียร์มาตลอดนะครับ แล้วก็ โค แอล Complexity Gaming นั่นเองนะครับ สวัสดีคุณฟันแฟร์ด้วยนะครับ และส่วนทีมเชิญครับ ได้มาสองทีมแล้ว ขาดอีกสามทีมนะครับ นั่นก็คือ โอ จี กับ วี จี นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเวลาแข่งทับกันกับรายการ Perfect World นะครับ Christmas Special Event ครับ Dota ทู Radiant and Die ครับนะครับ ทาง เอ็ม ดี แอล เลยเลื่อนแข่งรอบคัดเลือกของโซนจีนออกไปเป็นช่วงต้นเดือนหน้าแทนนะครับ ซึ่งจะมีทีมทีมจีนเข้ามาแข่งในรอบคัดเลือก แปด ทีมด้วยกัน โดยจะมีแค่ สอง ทีมเท่านั้นครับ ได้เข้ามาร่วมในรอบ LAN Final ครับ ชิงเงินรางวัลกว่า สองแสนห้าหมื่น นะครับ ประมาณ แปด ล้าน แปด ล้านได้เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากรายการนี้ ถ้าใครได้ที่หนึ่งรายการคนละล้านกว่าๆนี่สบายเลยนะ ผมนี่จะเอาไปซื้อปอเปี๊ยะสดกินสักสามสิบจาน เกี่ยวไหมนี่นี่คือผมหิวใช่ไหมนะครับ ข่าวต่อมาครับ Virtus Pro ครับ กดแชมป์ในรายการนะครับ ดี ทู ซี แอล Christmas Charity Magic นะครับ ทีม Virtus Pro ครับ จบปีนี้ไปแบบหล่อๆครับ ด้วยการคว้าแชมป์ส่งท้ายในรายการ ดี ทู ซี แอล Dota ทู Champion League นั่นเองนะครับ Christmas Charity นะครับ Magic นะครับ โดยรายการนี้ครับ เป็นงานพิเศษที่มีการร่วมมือระหว่างของหลายๆค่ายครับ เช่น Dream Media ครับ จี ทู เอ Twitch ที วี ครับ E-Gaming Bet ครับ Face It ครับ ซึ่งจำนวนรายได้จากการขายตั๋วทั้งหมดครับ ไปรวมไปร่วมเป็นค่านะครับ บริจาคอาหารให้กับผู้หิวโหยครับ นอกจากนั้นครับทาง Face It และ Dream Media นะครับ สมทบเงินให้อีก สอง เหรียญในตั๋วทุกใบที่ขายได้สำหรับตั๋ว หนึ่งหมื่น ใบแรกนะครับ เราตัดสินใจครับที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับ ในสิ้นปี สองพันสิบห้า ครับ ซึ่งช่วงเวลาคริสต์มาสเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและการให้ครับ และใช้เวลาร่วมกับคนที่คุณรัก เรามักจะลืมไปว่าเรานั้นโชคดีแค่ไหนครับ ที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมนะครับ และด้วยเหตุผลนี้เองครับ เราจึงตัดสินใจที่จะจัดงานการกุศลขึ้น ผู้ช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือ ผู้คนซึ่งอาจจะต้องการความช่วยเหลือเหล่านี้มากๆนะครับ ก็ ซี อี โอ แห่ง Dream Media ครับ กล่าวในการแข่งขันนะครับ ที่มีทีมเข้าร่วม สิบหก ทีมด้วยกันครับ ซึ่งในรอบแรกครับ เป็นการแข่งขันที่โหด เพราะแพ้ตกรอบทันทีนะครับ ก่อนที่จะในรอบต่อไปครับ ชนะแบบ สองใน สาม เกมแบบ Bowl of Bowl of สาม ว่ะ ต้องบอกว่า Best of สาม นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศแข่งกันแบบ Best of ไฟว์ ครับผม ก็แข่งกันมาอย่างขับเคี่ยวสุดๆครับ มาดูเส้นทางของ Virtus Pro ครับ ชนะ เอส วี บี มาก่อนนะครับ แล้วก็ชนะ Press นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ มาชนะทีมเต็งอย่างสุดโหดครับ ทีม Spirit ชนะ สอง เกมรวดเลยด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโหดมากๆ และคู่นี้น่าจะเป็นต่างประเทศถ่ายทอดสดนะครับ ที่หนึ่งก็ได้รับเงินรางวัลไป สองหมื่น เหรียญครับ Virtus Pro ที่สอง Hellraiser ครับ หนึ่งหมื่น เหรียญ ที่สาม ที่สี่ครับ Spirit กับ Pro Dota ครับ ห้าพัน เหรียญนะครับ ได้รับไป ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ สวัสดีคุณ ไอ พี ซี สวัสดีคุณแป๊ะเองด้วยนะครับ ข่าวต่อมาครับ ทีม Elemental ครับ ได้เปิดเผยเงินเดือนของนักกีฬาภายในทีม Ember นะครับ ทางด้านทีม Elemental ครับ ได้ทำการเปิดเผยเงินเดือนของนักกีฬาภายในทีม Ember ครับ สำหรับการแข่งขัน แอล โอ แอล นะครับ อย่างเป็นทางการ พร้อมทั้งให้เหตุผลอีกด้วยครับ ว่าพวกเขาต้องการจะพัฒนาวงการ e-sport ให้เทียบเท่ากับวงการแข่งขันกีฬาทั่วไปครับ ขนาดการซื้อตั๋วผู้เล่นจากกีฬาอื่นๆ เช่นฟุตบอล บาสเกตบอลครับ ยังสามารถเปิดเผยและเป็นข่าวได้ครับทำไมวงการ e-sport ที่นับได้ว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่งเหมือนกัน ทำไมจะประกาศให้คนอื่นรู้ไม่ได้ล่ะครับ เราไปชมเงินเดือนของผู้เล่นแต่ละคนกันเลยนะครับ คนแรกครับกรีฟครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ห้าหมื่น ขอโทษครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหรียญต่อเดือนนะครับ อันนี้ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ เน้นย้ำว่าเหรียญ ถ้าเหรียญแบบนี้แสดงว่าประมาณ เฮ้ย ใช่วะ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านกว่าๆนะครับ โบนัสอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ โบนัสนั่นคือประมาณ ห้าสิบ หรือว่า ห้าแสน บาท นี่คือโบนัสนะครับ รวมทั้งหมดแล้ว เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญต่อเดือน แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาคูณกันเลยดีกว่านะครับ มันไม่มี calculator แบบ แป๊บนึงนะครับ ต่อเดือนครับ ต่อเดือน เน้นย้ำนะครับว่าต่อเดือน ต่อเดือนนะครับ เน้นย้ำต่อเดือน อันนี้โบนัสผมว่าโบนัสน่าจะเป็นรายปีนะ ถูกไหมอ๋อไม่ไม่ต่อเดือนครับ เงินเดือน เงินโบนัสขึ้นอยู่กับผลการแข่งขัน หมายเหตุสวัสดิการต่างๆ เช่นบ้านพักการดูแลสุขภาพทางทีมจัดการให้หมดทุกอย่าง อืม โอ้ถ้าเงินเดือนขนาดนี้มึงบ้าไปแล้ว แป๊บนึงนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ใช่ อย่างกับนักฟุตบอลน่ะ แป๊บนึงนะ ผมคูณก่อน ตอนนี้ สามสิบเจ็ด นะครับ สองล้านหก สองล้านห้าตีไปอ่ะ อืม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเครดิตเขาก่อน เดี๋ยวพลาด อืม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเงินเดือนหรือเงินปีนะ ผมว่าน่าจะเป็นเงินปีนะ เงินเดือนน่าจะไม่ไม่ได้อ่ะ สองล้าน น่าจะเกินไป หาก่อน Golden จะได้ชัวร์นะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้นักข่าวเขียนมา In bonus total boost camp total comp solo Mm, Levenkle Company file is watching the watching above we starting about quarter we want แป๊บนึงยังไม่เจอเลย แป๊บนึงนะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ใช่เดือนนะ แป๊บนึง แต่เนี่ยก็คือรายได้ต่อเนี่ยที่เขาโชว์มาก็คือเป็นสองร้อยสิบห้าล้านอะไรเงี้ย คือเป็นรายการแข่งขันที่เหมาะสมสำหรับ เงินรางวัลเปล่า ผมว่าน่าจะรายปีนะ ผมว่าเยอะไปอ่ะ แต่เดี๋ยวเราอัปเดตนะครับ เราอัปเดตให้ ถ้ามึงได้สองล้านหกต่อเดือน แข่งปีหนึ่งนี่ มึงจะมีตังค์ประมาณยี่สิบกว่าล้าน สามารถใช้ชีวิต slow life ได้ยันตายนะครับ ยี่สิบกว่าล้าน ถ้าคุณไม่สิ้นเปลือง เรายืนพื้นฐานเป็นปีก่อนดีกว่า ไม่กล้าพูดว่าเป็นเดือนนะ อุ้ยเพราะหนึ่งหมื่นห้าพันโอ้โห เพราะถ้าได้เงินเดือนขนาดนี้ก็ไม่ต้องแข่งแล้วมั้งใช่ไหม แต่สิบเดือนหกแสน ไม่แน่ใจว่าต่อเดือนหรือต่อปีนะครับ น่าจะต่อปี เป็นเดือนนะครับ เดือนละสองล้านนะครับ คุณเหมียวเหมียวมั่นใจนะครับ อันนี้ผมจะได้เช็คข่าว เรื่องจริงนะครับ โอเค ยัดแค่เดือนหนึ่งไอ้นี่ ไอ้เนี่ยคือไม่ค่อยเท่าไหร่นะเว้ย อันนี้คือไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้หานี่ ประมาณเดือนละสามล้าน คนคอนแทรคครับได้หกหมื่นเหรียญต่อเดือนบวกหนึ่งหมื่นเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสี่เก้า อันนี้ได้ประมาณเดือนละสองล้านเจ็ดนะครับ คุณคอนแทรค นะครับโกลเด้นกู ได้โอ้โหสามเก้า เก้าสามเจ็ด อันนี้ประมาณสามล้านสอง ต่อเดือน ถ้าคุณเหมียวเหมียวบอกว่าใช่นะครับ จะได้ประมาณสามล้านสองแสนบาทต่อเดือน นะครับ คุณโกลเด้นกู นะครับ โซโล่ครับได้แปดหมื่นหกพันเหรียญ นะครับ ก็สองล้านปลายอ่ะ เบนจามิน เจ็ดหมื่นห้า สองล้านกลางกลาง คือถึงจะได้รายเดือนหรือว่าได้รายปีเนี่ย ผมก็ช็อกหมดนะ เข้าใจป่ะ คือเนี่ยสมมติว่าเนี่ยสามล้าน อ่ะลองคิดไปขำๆ เดือนปีละสามล้านอย่างน้อย สองแสนสาม สองแสนห้า ต่อต่อเดือน สามารถผ่อนเบนซ์มาขับกันแบบสบายๆได้เลย รู้สึกอยากเป็นนักกีฬาเลยครับ เลิกพากแล้ว วันนี้ไม่พากกันนะ เดี๋ยวไปซ้อม แอล โอ แอล ก่อนนะ จะเข้าทีม Ember ได้ไหม ใช่หัวข้อข่าวมันคือโบนัส include ไม่คือโบนัสเนี่ย นี่โบนัสมันอยู่ที่ข้างหลังนี่ไงมันโชว์ยอดเงินโบนัสไง ผมว่านะ เอางี้ไหม ถ้าตามความคิดนะครับ ผมว่า เขาแจ้งเขาแจ้งรายได้รายปีไหม อันนี้คือรายปี และโบนัสเนี่ยก็รายปี ผมว่านะ ผมว่าเนี่ยรายปีเขาได้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ผลงานที่เล่นมาเนี่ย ถือว่าเล่นได้ดี นะครับ ก็เลยได้อีก หมื่นห้าพัน นะ ถ้าตามความคิดผม แจ้งน่าจะแจ้งของปีที่แล้วด้วยซ้ำน่าจะแจ้งของปีนี้ ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า ถ้าโบนัสรายเดือนนี่สุดตีเลยนะ ผมว่าแบบชีวิตเขาคงมีความสุขอะ เล่นเกมแล้วมีตังค์ใช้เดือนละประมาณ สองแสนกว่า แล้วไม่ต้องใช้ด้วยนะ พูดได้เลยนะ วันๆเอาแต่ซ้อมทีมถูกป่ะ ซ้อมทีมเหนื่อยแล้ว เอ้า โอ้โห วันนี้เล่นไปเจ็ดชั่วโมงปวดตากูนอนดีกว่า นอนปั๊บ เอาอีกวันแล้วฮะซื้อข้าวสัก ถ้ามึงมาอยู่เมืองไทยนะ ซื้อข้าวสักเอาแดกเฮี้ยๆเลย สั่ง เค เอฟ ซี ทุกวันวันละห้าร้อยไป เดือนนึงใช้หมื่นห้า มีเงินเก็บ แสนเก้า สวัสดิการเช่นบ้านพักการดูแลสุขภาพทางจีนไอ้ทางทีมมีให้หมดทุกอย่าง โอ้โหสบายว่ะ ผมนี่อยากเป็นบ้างเลยนักกีฬาเนี่ย นะครับถ้าทางน้ำหรือฟุกนะครับเห็นแววผมนะครับในการเล่น Signature Suck นะครับสามารถดึงเข้าทีมแล้วก็ไปปั้นสปอนเซอร์ได้เลยนะครับ ก็ข้ามไปเลยครับ รายชื่อผู้เล่นอย่างเป็นทางการของทีม Ember ครับ นี่ครับ แอล แอล เหมือนเดิม ทีม Ember ครับจากลีกอันดับสองของทางฝั่งอเมริกาครับ อย่างลีก เอ็น เอ Challenger ครับซีรีส์ได้ออกมาประกาศผ่านทางเว็บไซต์ของพวกเขาครับ เป็นอย่างทางการแล้วนะครับเกี่ยวกับรายชื่อผู้เล่นทั้งหมดครับทำการแข่งขันในปีหน้าที่จะถึงนี้ครับพร้อมกับตั้งเป้าหมายร่วมลีกสูงสุดของ เอ็น เอ แอล ซี เอส ให้ได้ไวที่สุดอีกด้วยนะครับ มีโคลินครับมีจวนนะครับ โซโล่นั่นเองคอนทราสต์นั่นเองโกลเด้นกู เบนจามินกิฟแป๊บหนึ่งคือเมื่อกี้ที่เราเห็นมันเป็นเงินเดือนที่ดูสูงมากถูกไหม แต่ทีมไอหาเนี่ยแม่งอยู่ลีกอันดับสองของฝั่งอเมริกา คือมันยังไม่ได้อยู่ดิวิชั่นหนึ่งเลย คือถ้ามันอยู่ดิวิชั่นหนึ่งเงินเดือนมันจะเท่าไหร่วะเนี่ย ตั้งเป้าหมายเข้าร่วมลีกสูงสุดด้วยมึงยังไม่ได้แชมป์เหรอเนี่ยเงินเดือนขนาดนี้ เฮ้ยมึงใช่ปะเนี่ย โอ้ยนี่ก็รวยจนอ้วนเลยเนี่ย โอ้โธ่ โอ้นี่แค่ทีมลีกอันดับสองของต่างประเทศนะครับเงินเดือนแม่งสองแสนห้า พระเจ้า ว้าวนะครับตกใจเลยนะครับ ยังไงก็ขอ ขอสมัคร เป็นเด็กเช็ดไข่ได้ไหมครับสำหรับสักคนขอเงินเดือนสักห้าห้าหมื่นจากสองแสนนะครับเดี๋ยวจะนั่งเช็ดไข่ให้ตลอดตอนเล่นเดี๋ยวซอกลอกซอกตูดจะเปรี้ยวอะไรเงี้ยเดี๋ยวผ้ามาคอยซับนะครับ โอ้โห นะครับ ข่าวต่อมาครับ ซี ที อาร์ ครับ eSport เข้าซื้อสังกัดทีม King ครับผม ซี ที อาร์ eSport ครับได้ทำการเข้าซื้อ ทีมจากลีกอันดับสองจากประเทศจีนครับชื่อทีม King ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมได้รับสิทธิ์การแข่งขัน แอล เอส พี แอล ทันทีในปีหน้าครับและผู้เล่นทั้งหมดจากทีม King ครับจะมาเล่นให้กับ แซด ที อาร์ หรือว่า ซี ที อาร์ eSport นะครับพร้อมเสริมทัพด้วยสองผู้เล่นเกาหลีอย่าง Watch ครับแล้วก็ก้องนะครับกุ้งนะครับขอโทษด้วยนะครับ ก็จะมี สกายนะครับ jungle เป็น Watch ครับ mid เป็นกุ้งนะครับ เอ ซี ดี เอ ดี ซี นะครับเป็น วาย โฟร์ นะครับ Support เป็น แซด แซด เจ เอ็ม นะครับ Top เป็นโคล่าครับ เอ ดี ซี Sub ครับเป็น เอ โอ Support Sub ครับเป็น Sing Deam นะครับ ก็ต้องดูครับว่าทางทีม แซด ที อาร์ หรือว่า ซี ที อาร์ ที่ซื้อ ในส่วน ซื้อในส่วนของทีม King เนี่ย นะครับจะทำได้ดีแค่ไหนมีกำลังของเกาหลีเสริมทัพด้วยนะครับ โค้ชฮีโร่ครับประกาศอำลาทีมนิวบี้ครับ แอล โอ แอล League of Legends นะครับ ลีฮีโร่วูซุกนะครับ โค้ชจากทีมนิวบี้นิวบี้ครับหรือทาง คิว จี เลเปอร์เลียบเออลีเปอร์เลเปอร์ นะครับ เลเปอร์ใช่ไหมอ่านว่าเลเปอร์ใช่ไหมทำไมผมโง่ขนาดนี้ พอคำยากๆเนี่ยอ่านได้พอคำง่ายๆเนี่ย แป๊บนึงครับ มีปัญหาด้านภาษาอังกฤษคำง่ายๆมาก
Reapers. Reapers.
Leapers อ่า ได้ประกาศอำลาตำแหน่งออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางฮีโร่เนี่ยเองได้ให้เหตุผลว่าการคุมทีมของเขานั้นไม่ค่อยจะเข้ากับทีมสักเท่าไหร่ครับทำให้ทาง ผลงานเนี่ยออกมาได้ไม่นีไม่ดีนะครับการตัดสินใจออกนั้นเป็นการตัดสินใจจากตัวเขาเองเพียงผู้เดียว ไม่ได้มีใครมาเกี่ยวข้องหรือบีบบังคับให้ออกแต่อย่างใดนะครับ และตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถมองหาทีมที่จะไปเข้าร่วมใหม่ได้นะครับ ก็วันนี้ข่าวหมดแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายของรายการ โค้ชเซียนนั่งเทียนวิเคราะห์นะครับ โปรโดต้าเจอ เอ็น แอล จี Excalibur คงไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีนะครับโปรโดต้าไปครับหนึ่งดอก เอฟ ไฟว์ กับโปรโดต้านะครับ ข้ามครับผม แล้วจะพูดทำไมอ่ะ นาวีกับเวก้าครับ คู่นี้ มีคนบอกว่านาวีมีสิทธิ์ชนะมากๆครับ เพราะนาวีฟอร์มใหม่นี่ เก่งเหลือเกิน แต่ผมเช็ค stat นาวีแป๊บนึง ถ้าโบสามผมให้เวก้า ผมให้เวก้านะ Beyond the Summit น่าจะเป็น Twitch ที วี อ่ะ ภาคนะครับ น่าจะเป็นของช่อง ที จี บี แอล นะ เพราะช่องเรายังไม่มี Twitch ที วี นะครับ ภาครายการนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ Alternate Dota กับ Hellraiser ครับ Hellraiser น่าจะเต็มตีนแหละครับ คู่นี้โบสาม Pro Dota โบสาม โอเค Pro Dota Vega แล้วก็ Hellraiser นะครับ จริงๆผมอยากพากนะครับ แต่น่าจะไม่สะดวกใน YouTube นะ ใช่ไหม ใช่ นาวีไม่น่าจะแพ้ สองศูนย์ นะ ผมว่าน่าจะมี สองหนึ่ง ถ้าพุงถ้าเน้นๆเนี่ย Hellraiser กับ Alternate ผมว่าวันนี้ ที จี บี แอล ไม่น่าจะพลาดหรอก บี ที บี ที เอส อะน่าจะเป็นอาริฟีนด้วยซ้ำ อีกสิบชั่วโมงเหรอ ยี่สิบสองนาฬิกา สี่ทุ่ม น่าจะเป็นอาริฟีนเลยแหละ อาจจะมากับซับซิไดด้วยซ้ำ Hellraiser สิบ ยี่ เอ้ย ไม่ใช่ดีว่า สิบชั่วโมงมัน สิบสอง ยี่สิบสอง อ๋อ สี่ทุ่มถูกแล้ว อันนี้ก็ประมาณสิบชั่วโมง สี่สิบเอ็ด อ๋อ ห้าทุ่ม อันนี้ห้าทุ่ม อันนี้ตีสาม อันนี้ประมาณตีสองครึ่งอ่ะ Alternate Hellraiser ใช่ YouTube พากไม่ได้ครับ อาริฟีนบอกว่าทาง Beyond the Summit เนี่ยพากไม่ได้ เดี๋ยวนี้รายการเขาโคกับสปอนเซอร์เป็น Twitch อย่างเงี้ย เราก็ต้องพากลง Twitch อย่างเดียว เดี๋ยวนะ ยังไงผมตัดสินใจถามในคนในทีมงานก่อนแล้วกันนะครับว่า เฮ้ย ถ้าเปิดช่อง Twitch เนี่ย แต่ตอนเนี้ย YouTube ยังไม่ success เลยไงครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องช่วยกด Subscribe ช่วยแชร์หน่อยว่า เฮ้ย ใครอ่ะเข้ามากด Subscribe กันหน่อยอะไรเงี้ย แบบแค่แชร์ช่องก็ได้ครับ ไม่เห็นจะต้องแชร์คลิปเลยนะครับ วันนี้พี่เอ็มมาเล่นด้วยไหม เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ รายการ Beyond the Summit ผมดูอนิฟินภาคในทวิต วิธีการดูในทวิตเนี่ยผมว่ามันก็ มีแหลกบ้างไม่แหลกบ้างแหละแต่ถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยเน็ตมือถือเนี่ย Twitch ที วี ไม่เคยแหลก เน็ตมือถือนะแต่ถ้าอินเทอร์เน็ตบ้านไฟเบอร์อะไรเนี้ยถึงจะแรงแค่ไหนก็แหลกผมก็แปลกใจเหมือนกัน นะครับอย่างไรวันนี้เน้นสามคู่นะครับโปรโดต้า เอ็น แอล จี โปรโดต้านะครับ นาวีครับเวก้าเวก้านะครับแล้วก็อัลติเนตโดต้ากับเฮลไรเซอร์นะครับขออนุญาตเฮลไรเซอร์นะครับ ยังไง วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะเดี๋ยวหาหาอะไรมาเล่นๆกันแล้วกันวันนี้ เพราะโดต้าพีทมันมีพรุ่งนี้เช้าอ่ะ ดี ซี ผมว่ามันก็ไม่น่าดูปะวะ ดี ซี กับตัว Enemy จี จี อ่ะ ทีมอุ้ยก็น่าดูแหละแต่ ถ้าผมพากจะมาดูกันเหรอ Enemy จี จี นี่ทีมใครวะเนี่ย พรุ่งนี้เช้าเวลาเดี๋ยวออกมาอุ้ย Slayer God Light เอ้ยทีมนี้น่าดู Banana Slam Jama ด้วยนะ ก็น่าดูนะ สิบเจ็ดชั่วโมงสามสิบห้านาที ถ้าภาคเช้ามีใครมาดูปะวะ ภาคเช้านี่ประมาณแบบเก้าโมงเลยเงี้ยใครจะตื่นมาดูวะ E-Wolf ยี่สิบ อันนี้มันก็ไม่เช้านะสิบเจ็ด โอ้โหไม่เช้า สิบเจ็ดเหรอ นับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกตีห้าไอ้บ้า ประมาณหกโมงอ่ะ หกโมงเสร็จโบสองเก้าโมง Hellraiser อัลติเนต เฮ้ยไม่ใช่ใช่ป่ะ โอ้ใช่เลยอ่ะ ไม่ใช่เก้าโมงด้วย สิบสี่สิบห้าโอ้โหประมาณสิบโมงอ่ะจบข่าวเที่ยงเที่ยงจบข่าวเที่ยงก็มา หกโมงเช้าน่าจะพากได้เพราะเดี๋ยวตอนสิบโมงเนี่ยมันทับข่าว ที่พากได้น่าจะเป็น Alternate กับ Hellraiser ด้วยซ้ำสิบสี่อุ้ยไม่ใช่นี่หว่านั่น Hitbox ได้ ดี ซี กับ Enemy เท่านั้น ยี่สิบสี่ชั่วโมง อ๋อถูกต้องแล้ว อันนี้แค่สองชั่วโมงครึ่ง หนึ่งสองสามสี่ประมาณแปดโมง เช้าไปเห็นไหม มันเช้าไปใช่ไหมอ่ะ อันนี้รายการอะไรโดต้าพีทจะถ่ายได้แหละผมว่า โลตัสพินมันมีบัตรใช่ไหมในเกมอ่ะ ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันไม่แน่อาจจะเอา Signature Suck มาเล่นตอนกลางคืนอีกผมว่าสนุกดี มีใครไม่ชอบปะครับ Signature Suck อะไรเงี้ย เอามามันจะโอเคไหมอ่ะเพื่อนๆชอบไหม แต่ไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปแล้วดีกว่าวันนี้เราอยู่กันในข่าวประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เราคุยกันยาวมากตกใจเรื่องเงินเดือนด้วยนะครับยังไงวันนี้ผม RockLee นะครับขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกินข้าวนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากให้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปวันนี้ผมไปโพสต์อีกแล้วโพสต์หน้าแฟนเพจผมแล้วกันนะครับแล้วตามไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะครับคนที่ดูห้าสิบคนเนี่ย อ่า นะครับตามไปกดไลค์ด้วย แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมไปถามว่าจะให้ทำอะไรดีนะครับใครมีอะไร รายการอะไรที่พากได้คอย ขออนุญาตขอข้อมูลจากผู้คุณหน่อยละกันนะครับและถ้าอะไรที่ผมทำได้ผมพอจะทำได้เนี่ยผมจะทำนะครับไปกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะครับเพจ RockLee นะครับพิมพ์ว่า RockLee เลยนะครับอย่างนี้วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนมีความสุขมากๆครับอย่าลืมกินข้าว สวัสดีครับ